ค่ะในเนื้อหานี้นะคะปุ้ยก็จะมาอธิบายนะคะ อธิบายวิธีการ ทำร้านค้าในเพจนะคะ ซึ่งการทำร้านค้าในเพจเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็คือจะมีประโยชน์ตอนที่เรานะคะโปรโมท โพสต์นะคะ แล้วแนบลิงก์ร้านค้าได้นะคะ วิธีการทำร้านค้าก็คือให้เรามาที่หน้าแรก ของเพจเรานะคะ แล้วก็มาที่ร้านค้าตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือจะมี เนื้อหาของปุ้ยไว้อยู่แล้วเนาะ เวลาที่เราเข้ามานะคะ ก็ให้เราทำการเพิ่มสินค้านะคะ กดเข้าไป มันก็จะมี เพิ่มรูปภาพ เพิ่มวิดีโอนะคะ ชื่อสินค้าชื่ออะไรนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีหมดเลยนะคะ บอกไว้หมดเลย แล้วก็จะมีคำอธิบายนะคะ แล้วก็แชร์สินค้านี้บนเพจของคุณนะคะ อันนี้เป็นเมนูแรกนะคะ ทีนี้มาดูเมนูที่ปุ้ยทำเอาไว้แล้วบ้างนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ ทีนี้มันก็ จะมีให้เรากดแก้ไขเนาะ ปุ้ยก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะมีการ มีใส่เนื้อหารายละเอียดอะไรต่างๆลงไป อธิบายว่าเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ก็ลดราคาอยู่นะคะ ราคาพิเศษนะคะ750 บาทนะคะ โอเคนะคะ ก็บันทึกได้เลยนะคะ เนาะ นะคะ ก็จะขอ ลดราคา ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ เนาะ นะคะ ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการที่ปุ้ยจะทำการแท็กสินค้านะคะว่าทำอย่างไร อันนี้ก็คือมา ไปหน้าหลักนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูเพราะมีเพื่อนมาถามว่าอยากจะทำรูปแบบแบบนี้ทำยังไงคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปแก้ไขที่โพสได้เลย อันนี้ทำหน้าคอมนะ ไม่แน่ใจว่าทำในมือถือได้ไหมนะคะส่วนใหญ่ที่จะทำหน้าคอมนะคะ เช่นอันนี้ก็ได้อะ เช่น เอาไลฟ์แล้วกันเนาะ รอแป๊บนึงค่ะกำลังโหลด ไลฟ์ที่ก็ขอแก้ไขนะคะ แก้ไข ค่ะทีนี้พอแก้ไขปุ๊บนะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าปกวิดีโอเราก็ได้นะโดยจะคลิกตรงนี้นะคะ คลิกเป็นภาพอื่นก็ได้ถ้าเราทำเป็นวิดีโอนะคะ ปุ้ยก็ขอเลือกเป็นภาพนี้หรือเรานะคะจะติดหน้าปกก็ได้โดยกดกำหนดเองตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพเป็นหน้าปกก็ได้ถ้าเรามีหน้าปกนะอันนี้แนะนำเบื้องต้นนะคะทีนี้เมื่อเราทำสินค้าทำร้านค้าแล้วเราสามารถแท็กสินค้าได้จากวิดีโอจากโพสจากเพจเราโดยการมาคลิกตรงนี้ค่ะแท็กสินค้านะคะแล้วรายชื่อของร้านค้าที่เราระบุลงไปตรงนี้มันจะขึ้นหมดเลยนะ โอ้นี่ก็ลงตรงนี้นะคะแล้วก็แท็กอีก แท็กอีกแท็กอีก3อันนะคะ แท็ก3อันเสร็จปุ๊บก็จะกดบันทึกนะคะ พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเห็นไหมคะมันจะมีข้อมูลร้านด้านล่างเห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าเพจนี้มีจำนวนถูกใจกี่คนนะคะมีสินค้าอะไรบ้างในนี้นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะก็ตามนี้ค่ะค่ะก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะอัดคลิปดีๆมาให้อีกครั้งค่ะ